สวัสดีครับก่อนพบกับกุ๊กขี้เมาผมวันนี้ก็ เฮ้ยไม่รู้เวลาทำงานทำการอีกแล้ว <laughs> ใครมีคนถามเลยนะว่าเอ้ยกุ๊กจ้างหรือเปล่าไอ้ที่มันแวนหน้าร้านไม่ได้จ้างนะบอกก่อนมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยแต่นี่ไม่เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ขาใหญ่แถวนี้ <laughs> บิดน้อยหน่อยแต่วันนี้ก็มาทำเมนูนะผม ยำไข่ลวก เป็นไงไม่เคยได้ยินจริงๆเมนูนี้มีประวัตินะคือผมประมาณ5ปีที่แล้วเย็ดแม่มีย้อนความด้วย5ปีที่แล้วใช่ไหมไปเห็นมันจะมีบ่อออนเซ็นของประเทศไทยแหละนะจำไม่ได้จริงๆว่าอยู่จังหวัดไหนแล้วก็ชื่ออะไร ใครรู้ก็เม้นมาด้วยคือเขามีไข่หมายถึงว่าเราอะขายไข่ออนเซ็นที่เขาไปลวกในบ่อน้ำพุร้อนของเขาอะที่มันเป็นแบบธรรมชาติอะนะเสร็จปุ๊บก็จะได้ไข่ออนเซ็นขึ้นมาใช่ไหมแล้วเขาก็ขายมีคนขายแถวนั้นก็คือมียำไข่ออนเซ็นโหเราเห็นแล้วแบบตกใจเลยแบบเฮ้ยคืออยากกินเลยอะก็เลยเอามาทำเมนูขายที่ร้านเมื่อก่อนที่ RCA ทำเสร็จวันแรกปุ๊บ ไม่ชงให้หน่อยเหรอตากล้อง <laughs> ขายดีเหรอขายไม่ได้เลยแบบไม่แบบคนแบบคนดูเมนูอย่างเงี้ย แล้วก็แบบทำหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่สั่งแล้วก็ขายไม่ได้เลยแบบขายได้ประมาณจานสองจานเพื่อนกันด้วยก็เลยเลิกขายไปครับ5ปีผ่านไปวันนี้แบบว่าคิดถึงเมนูนั้นก็เลยจะมาทำให้เพื่อนๆดูนะมันง่ายมากแต่เป็นกับแกล้มได้ไหมผมบอกเลยได้โดบด้วยเขาเรียกโดบกำลังด้วยมาดูกันไข่ลวกเลยนะมีเทคนิคอยู่นิดเดียวถ้าคุณอยากได้ไข่ลวกที่แบบว่าล่อนออกมาเลยแล้วก็เป็นแบบว่าไข่ลวกจริงๆนะคุณห้ามเอาไข่เนี่ยไปต้มกับน้ำโดยตรงคิดภาพออกไหมคุณต้องต้มน้ำแยกใช่ไหมทำอุณหภูมิให้ได้ที่แล้วค่อยมาเทใส่ไข่นะ โอ้โหวันนี้มาสไตล์ฮาร์เล่เว้ยเฮ้ย <laughs> อ่ะลืมเลยเฮียพูดอะไรเฮ้ยไม่ใช่ครับ เนี่ยพอเข้าสาระมันจะเริ่มแบบว่าวุ่นวายแล้วเทคนิคนี้มาจากร้านไหนรู้ไหมสารภาพตรงๆเลยไปแอบเขาดูมาร้านโอเค เฮ้ยตายแล้วกูไม่ต้องพูดกันไปแอบดูเขามาร้านโกบูโรสซิ่งอันนี้พูดชื่อได้เลยร้านเขาดังอยู่แล้วอยู่แถวนี้ด้วยคือผมก็งงว่าเฮียเขาต้มไข่ไงวะเป็นร้อยลูกนะวันหนึ่งอะแล้วแม่งมาตูมทุกลูกเลยสวยงามร่อนออกจากเปลือกทุกลูกเลยผมเห็นเลยเขาตั้งนี่นะโบไข่ใหญ่ๆนะแล้วเขาต้มน้ำเว้ยเสร็จแล้วเขาตักน้ำใส่เว้ยจบเลยคุณได้แน่นอนจับเวลาดีๆมาดูกันวันนี้ทำไงมาดูมาผมใช้นะนี่นะหม้อนี้นะเสียนี่นะดูนะเสียใหญ่นะ4เสีย ดูนะ 1 2 3 4ตั้งให้น้ำเดือดนี่ดูผมเอาไข่ไว้ในนี้ไม่ได้ต้มนะครับวางไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอเดี๋ยวพอน้ำได้ที่ปุ๊บเราปรับอุณหภูมินิดนึงเทใส่ไข่ปุ๊บจับเวลา มาตลอดจนตื่นเต้นไปหมด7นาที ไข่ลวกเลยแล้วแบบไข่คุณจะร่อนออกจากเปลือกแบบสวยงามแล้วแบบทุกอย่างอ่ะเดี๋ยวดูแล้วกันเดี๋ยวหาว่าโม้ ถ้าตอกมาแล้วเฮี้ยนี่คือเฮี้ยเลยนะ <laughs> จะไปยากอะไรไข่ลวกใช่ไหมแต่ไปเล่นไปนะใครไม่รู้วิธีนะยากเพราะอะไรถ้าคุณเอาไปไข่ไปต้มนี้โดยตรงนะมันสุกจากเปลือกใช่ไหมไข่มันจะติดเปลือกออกมาก็ไม่ร่อนแล้วก็ไม่ค่อยสวยอะไรเงี้ยต้องมานั่งแงะอะไรเงี้ยรอน้ำเดือดหนึ่งรอน้ำเดือดหนึ่งดูไอ้เดือดแล้วนะเดือดจริงเฮียเมื่อกี้จะใส่หน้ากูแล้วเฮ้ยคนละเดือดมาครับพอเดือดปุ๊บใช่ไหม ปิดไฟเลย ปิดไฟเลยปิดไฟไม่ใช่ปิดไฟนี่ปิดไฟนี่ใช่ไหมคุณดูนะผมใส่น้ำอีกครึ่งเสีย ประมาณครึ่งเสียปรับอุณหภูมิปึ๊บจบ น้ำครึ่งเสียปรับอุณหภูมินะ จบแล้วทำไง ค่อยๆเอามาบรรเลงเทใส่มันครับ ค่อยๆนะ เทใส่ไปเลย เห็นไหม จบ จบเจ้าไม่เล้าหรือ เทไปเลย โอเค คิดว่า เต็มละ เราก็ต้องใช้อีกอันหนึ่งที่ต้องใช้เลยคือฝา นะฝาอะไรก็ได้ คุณจะฝาบ้านอะไรก็ได้ก็แงะออกมาเลยไหม <laughs> ผู้เล่นนะครับก็ฝาที่ปิดพอดี จับเวลา7นาทีโดยประมาณนะครับ7นาทีแล้วเดี๋ยวมาดูกัน7นาที โอเคครับ อีกอันนึงที่คุณอุ้ย <laughs> นายมาเฮ้ยไปไหนล่ะ เขาเลยไปแล้วจะไปตามน้ำพี่อะไร <laughs> ไม่โดนจับหรอกไอสัตว์เฮ้ยโดนจับเรื่องอะไรอ่ะทำกับข้าวกิน น้ำยำทำกันง่ายๆผมบอกแล้วนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดผมสอนแล้วใช่ไหม ใครยังไม่รู้ย้อนไปดูเอานะครับเดี๋ยวขึ้นให้เลยติ้งแล้วก็น้ำส้มตำนิดนึงใครยังไม่รู้ก็ย้อนไปดูเอาเดี๋ยวขึ้นให้เลยติ้งนี่เป็นไง เรียกยอดวิวสักนิดนึงนะครับแล้วก็มีหอมแดงผักชีไปเรื่อยพริกขี้หนูหั่นนะ เนื้อสัตว์ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ผมใส่หน่อยให้มันจะมีโปรตีนสักนิดนึงนะครับ เนื้อสับกุ้งลวกเงี้ยแล้วก็หอมเจียวเนี่ย ให้มันเพิ่มความ crispy หน่อยเพิ่ม texture นี่เป็นไงพูดภาษาอังกฤษทำไมก็งงมากเลย <laughs> ระหว่างรอก็ จิบจิบไป ทำน้ำยำรอไว้ก่อนดีกว่าแต่ผักยังไม่ต้องใส่เพราะว่าเดี๋ยวเขาเรียกว่าเดี๋ยวผักมันช้ำนะมาน้ำยำก็ง่ายๆง่ายๆเลยอันนี้ผมใส่2สูตรเลยดีกว่าเพราะว่าไข่7ฟองเนี่ยคุณใส่ไปเลยน้ำส้มตำ2นะดูนะ น้ำนี่สักประมาณ4ก่อนดีกว่าไม่อยากกินหวานว่ะ น้ำนี่4ก็พอ4อย่างวะเมื่อกี้ <laughs> ตรงสติกูไปไหนหมดเนี่ย <laughs> มาครับดู ทำน้ำนี้ไว้ คุณก็ชิมมาก่อนนะ ถ้าคุณชอบกินหวานคุณเพิ่มน้ำส้มตำคุณชอบกินเปรี้ยวเผ็ดคุณเพิ่มซีฟู้ดแล้วแต่คุณไม่ต้องซีเรียส แต่ที่แน่ๆที่ผมเพิ่มคืออะไร ชอบกินหวานหรอเปล่าชอบกินเผ็ดหรอเปล่า ชอบกินชูรส ใส่ <laughs> ไปเลยครับแต่ซับลายเหมือนเดิมใช่ไหมเอ้ย อย่าไปใส่เยอะของพวกนี้ไม่ดี <laughs> แล้วเป็นไง เผ็ดต้องเผ็ดอีกนะครับใส่ไปเลยพริก นี่ใส่เราใส่ไปเลย ตายแล้วแดกคนเดียวมั้งกูเนี่ย เนื้อสัตว์ใส่ไปใส่ครึ่งหนึ่งก่อนเดี๋ยวเยอะเกินไปมันจะจืดนะ กุ้งใส่ไป ผักนะครับเดี๋ยวรอไข่สุกแล้วเราค่อยใส่ผักนะ แค่นี้เองน้ำยำ โอเคครับ มาครับมาดู ครบประมาณ7นาทีแล้ว แต่เลทหน่อยผมว่าผมตีให้8แล้วกัน มาดูกันว่าจะสวยงามสักแค่ไหนนะครับ ระมัดระวังมันหน่อย แล้วคุณไม่ใช่ว่าเอาขึ้นหมดเลยนะ ผมแนะนำว่า เอาขึ้นมาก่อนลูกหนึ่ง นะครับเนี่ยเอามาพักในน้ำเย็นนะจะได้เวลาคุณตอกใช่ไหมคุณจะได้ไม่ร้อนมือมาก เทสก่อนสมมติว่าถ้าเกิดอันนี้ได้แล้วก็ค่อยเอาขึ้นทั้งหมดถ้ายังไม่ได้ก็แช่มันต่อไปใช่ไหม ไม่ต้องเอาขึ้นมาตามผมหรอก อันนี้ประมาณ7นาทีกว่าๆเกือบ8นะมาดูกันว่าเป็นยังไง เรียวๆเลยนะเรียวๆเลยนะ <laughs> มาลองดูครับถ้าฟังจากเสียงนี่คือได้แล้วกระลุกกระลิกแล้ว <laughs> ไงเก่งเกินไอ้เหี้ย <laughs> มาลองดู โอ้โห ต้องใช้คำว่า perfect ดูนะแล้วไข่แทบไม่ติด กับเปลือกเลย ติดก็น้อยมากเป็นไง คุณดู ไข่ขาวไข่แดงนะ perfect ไหม โอ้โหเป็นไงเป๊ะเวอร์มาเดี๋ยวทำจัดจานทำยำไข่ดีกว่าไปครับไป ดูครับโอ้โหเป็นไง คุณเอ๋ย น่ากินมาก ขึ้นกล้องสุดๆแล้วคือคิดรสชาติออกเลยว่าผมเคยทำนะเมื่อก่อนนะแต่เมื่อก่อนทำมันไม่ได้ใส่พวกเนื้อสัตว์นะไม่ได้ใส่หอมทอดด้วย มาลองดูว่าเป็นไงนะดูนะตักเข้ามาเลยเฮ้ยเราตักเข้ามาเลยหนึ่งลูกของเรา โอ้โหเฮียตักก็ เขาเรียกว่าตักก็ไหลแล้ว มันลื่นนะไม่เป็นไรนี่เอาน้ำยำมา ใส่เข้าไป กุ้งมาคือน้ำของไข่ผสมกับน้ำยำไปเรียบร้อยแล้วนะ หอมเจียวนิดนึง มันเละเทะหมดเลยว่าเฮีย <laughs> ไปครับลองดู นี่นะไข่กับน้ำยำนะ เราต้องกิน2คำว่ะไม่งั้นไม่หมด ลองดูที่เป็นยังไงนะยำไข่ลวกครับมาดู คือตัวไข่มันลื่นไปเลยนะหมายถึงว่ามันลื่นไหลลงไปเลยอะ ตัวน้ำยำมีความเปรี้ยว มีความหวานมีความเผ็ด ผัดกับกุ้งหมูสับถ้ากินตอนเช้าๆจะดีนะแต่กินตอนนี้ก็ได้ว่ะ คือเหมือนว่าตอนนี้น้ำของไข่อ่ะมันผสมผสานไปกับน้ำยำหมดเลยอ่ะเฮ้ยมันลื่นดีว่ะ แล้วมาเจอหอมแดงนะมาเจอหอมเจียวนะไปทำเชื่อผมกินกับข้าวเพลินแน่นอนเนี่ยคือน้ำยำอ่ะ กับไข่อ่ะ มันผสมแบบเป็นเนื้อเดียวกันเลย คุณไปราดข้าวกินนะโอ้โห ลองไปทำดู เมนูนี้ผ่านฉลุย ไม่ทำนานก็ยังเหมือนเดิม จริงอยากกินแม่งสัก 3-4 ใบนะ แต่ว่า จะมีทีมงานแบ่งกันกิน ก็โดนพริกเยอะเหมือนกัน <laughs> เข้าไปในคอทุกเม็ดเลย เป็นกับแกล้มได้ไหมผมว่าไม่ถึงขนาดนั้น ถ้าเป็นกับแกล้มมันต้องแบบ ให้มันสุกกว่านี้แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ เพราะแดกงี้นี่อิ่มเลยนะ นี่กินเมื่อกี้อันหนึ่งนี่คือแบบว่าอยากได้ข้าวอ่ะ เป็นกับข้าวน่าจะ work กว่า แต่ใส่พริกเยอะๆก็ได้อยู่ โอเคครับไป พี่หนูทำงานหนักเลยตอนนี้ <coughs> อย่าแผ่วอย่าแผ่วไอ้เหี้ยแม่งลื่นพริกแม่งลื่นไปตามไข่เลยเหี้ยลงคอไปเลย นะครับ ชื่นใจจริงๆคุณต้องระวังพริกนะมันไหลไปตามไข่จริงๆไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ